เป็นบรรยากาศที่อบอวลสมการรอคอยของเหล่าคนดังเซเลบในวงการบันเทิงสำหรับการ comeback ของ Doctor Mek Clinic สาขาสเตเดียมวันค่ะ กลับมาเปิดอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งงานนี้อาจารย์หมอเมฆนายแพทย์วัชพลและคุณหมอแอร์แพทย์หญิงพิชญานิน ผู้ร่วมก่อตั้ง ก็ได้เนรมิตงาน Grand Reopening แคมานี Doctor Mek Clinic ภายใต้คอนเซปต์ Timeless Rule Phoenix โดยสื่อถึงการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่และทรงพลังมากที่สุด เปรียบเสมือนนกฟีนิกซ์ที่เกิดใหม่ได้จากเถ้าถ่านเดิม ซึ่งงานนี้ค่ะ นอกจากจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ครองแฮชแท็กหมอของดาราแล้ว แน่นอนค่ะว่าก็มีสาวสวยอย่างสาวกวาง วรรณปิยะหรือกวางเดอะเฟสที่มาร่วมแสดงความยินดีแถมแชร์เคล็ดลับความสวย เพราะเธอค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่หลงใหลในเรื่องของความสวยความงาม ศัลยกรรมมานับครั้งไม่ถ้วน แถม confirm ในความเป๊ะของหมอเมฆและหมอแอร์ด้วยค่ะ
เราก็ร่วมมาแสดงความยินดีแล้วก็กลับมาที่เดิมค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าคุณหมอเนี่ยคือไม่ได้มองแค่ว่าการทำหัตถการมันเป็นแค่การทำให้สวยขึ้น แต่เรามองว่ามันเป็นศิลปะเนาะแล้วกวางก็เป็นคนที่ชอบแบบวาดศิลปะบนใบหน้าเราอยู่แล้ว เราชัดเจน เราชอบอยู่แล้วกับการดูแลตัวเองเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องมาที่นี่เพราะว่าที่นี่ครบทุกสิ่งเลย เอาจริงๆอยากจะบอกว่ามาเนี่ยกวางมาน่าจะหลายรอบแล้วอ่ะยังใช้ไม่หมดทุกเครื่องเลยอ่ะ
อืม
ยังยังรู้สึกว่ายังทำไม่ครบรู้สึกว่าต้องต้องมาอีกต้องทำอีกอะไรเงี้ย
แสดงแสดงว่าปีนี้มีหลายโปรเจกต์เลยเหรอคะที่คุณจะต้องทำ
หลายหลายโปรเจกต์มากค่ะ ยกยืนเยอะมากไม่รู้จะพูดยังไงดี
อ่ะทำไมเราถึงไว้ใจมือหมอเมฆ
ใช่เพราะว่าหมอไม่เก่งอยู่แล้วหมอแอร์ก็เก่ง ซึ่งเราก็รู้สึกว่าการที่เราจะเลือกใครที่มาอยู่กับหน้าเราอย่างเงี้ยคนที่ทำหน้าเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราต้องเลือกอะไรที่มันเรามั่นใจหนึ่งสองก็คือว่าเราไม่ได้ให้ใครมาจับหน้าเราได้ได้ได้ง่ายๆเพราะว่าเราเป็นดาราเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าแบบ sensitive แล้วก็ละเอียดนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะการันตีความเป๊ะยังไงคุณกวางครับ
ใช่ค่ะการันตีความเป๊ะค่ะ
การันตีความเป๊ะเนี่ยผมบอกก่อนเลยตั้งแต่เจอเราเจอผมเจอศิลปินมาหลายคนก็ต้องบอกว่าน้องกวางนี่คือเป๊ะเป๊ะมากๆจนผมก็คิดเสมอเลยว่าเราต้องทำอะไรให้เขาวะ
แต่อยากทำเพิ่มนะคะ
แต่เรา
อยากทำเพิ่มยังไม่หยุดค่ะ
ไม่ใช่ปีนี้อย่างปีนี้อย่างปีนี้ของกวางก็อะไรบ้างเพราะว่าเขาเตรียมโปรเจกต์ว่าเออเขาจะเพิ่มจะเติมหมอ
ก็ก็เรารู้สึกว่าอย่างอย่างกับคุณหมอเนี่ยปีที่แล้วเราเป็นสัญศัลยกรรมไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็เป็นการเติมเต็มในแบบอื่นๆเราก็ต้องมาพึ่ง Doctor Mek Home of Filler เนี่ยแหละค่ะ
เกินกว่าที่คิดไว้มากๆเลยอันดับแรกดีใจมากๆครับก็พี่ๆนักข่าวรวมถึงอินฟลูเอนเซอร์รวมถึงศิลปินมากมายเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับเรานี่คือดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆสำหรับผมเลยนะครับ
การกลับมาคราวนี้มีความเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมยังไงบ้าง
เปลี่ยนแปลงยังคงต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเนาะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นผมมีเทคโนโลยีใหม่ๆรวมถึงนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อแบบอัปเดตให้ดูแลคนไข้ผมตลอดเวลาเหมือนเดิมนะครับผม
เรียกว่าดีกว่าเดิม
อืม
กลับมาแล้ว
รู้สึกดีใจไหมที่ลูกค้าก็ยังแบบว่ารอการกลับมา
รอการกลับมา
ต้องต้องบอกว่าดีใจมากครับดีใจมากๆจริงๆเพราะว่า กลับมาแล้วเนี่ยคาดไม่ถึงเลยครับว่าตั้งแต่ผมย้ายกลับมาเนี่ยครับคือคนคนไข้เก่าผมเนี่ย
เออคาดไม่ถึงเลยเนาะ
เขาบอกว่าโอ้รอวันนี้มานานแล้วอุตส่าห์รอ
กลับมา
เออ
มาปีนึงแล้วเพื่อมาย้อนกลับมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับคือดีใจมากๆดีใจมากๆครับ
ทั้งที่จริงๆสาขาอีกสาขาหนึ่งเราก็ไม่ไกลเนาะสยามหนึ่งสถานีแต่ว่าเหมือน
<laughs> ใช่ครับ
นิดเดียวเอง
ทุกท่านก็ยัง
ทุกครั้งแต่
ยังแบบประทับใจที่นี่ค่ะด้วยสถานที่กว้างขวางด้วยค่ะเรียกว่า
ใช่ครับ
เรากลับมานี่ดีใจเนาะ
ดีใจมากๆครับคือห่างอย่างที่บอกว่าสยามห่างแค่หนึ่งสถานีแต่ไม่ไปครับมาที่นี่
มากๆเลยค่ะ
แล้วพอทุกคนรู้ข่าวเป็นยังไงบ้างเขาดีใจไหมว่ากลับมาแล้ว
<laughs> ดีดีดีใจมากคนไข้ยินดียินดีมาก
คนไข้ยินร่วมยินดีค่ะร่วมยินดีกับเรามากๆเลยค่ะก็เรียกว่าเราอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะคนไข้ให้ความไว้วางใจ
ใช
อ่ะ
พี่ๆให้ความ
่
ความความความพิเศษแล้วกันค่ะ
ไว้วางใจเรามากๆค่ะ
นวัตกรรมใหม่ๆอ่ะการตกแต่งก่อนทำไมถึงเลือกที่เป็นแบบ
อ่า มันเป็น Gallery of Art ครับมันเป็นศิลปะของผมเองคืออย่างที่ผมบอกว่าคนทุกคนมีรูปแบบใบหน้าไม่เหมือนกันมีความชอบมีความพึงพอใจไม่เหมือนกันดังนั้นคือแต่ละแต่ละห้องแต่ละรูปแบบของผมเหมือนกันครับก็คือตกแต่งไปในตามธีมของคนไข้ที่ชอบลักษณะแบบนี้หรือรวมถึงรูปแบบที่แตกต่างกันแล้วกันครับ
คือเราตีความว่า Gallery of Art ของเราเนี่ยก็คือว่าเอ่อเหมือนเป็นจิตรกรนะคะที่จะระบายสีบนใบหน้าเนาะแพทย์ก็เช่นเดียวกันค่ะฟิลเลอร์เป็นศาสตร์และศิลป์ที่ของแพทย์ที่จะต้องใช้ทั้ง Imagine แล้วก็ความรู้ความสามารถในการที่จะเลือกทั้งชนิดฟิลเลอร์มาให้เหมาะกับรูปหน้าของแต่ละท่านค่ะ
ใช่ครับ
แล้วในส่วนของนวัตกรรมใหม่ๆที่เราจะพร้อมให้กับคนไข้เรายังมีอะไรบ้าง
ครับ ก็อย่างที่ผมบอกทุกคนจะรู้จัก Doctor Mek Clinic Home of Filler อยู่แล้ว แต่ว่าถามว่าเรามีแค่ฟิลเลอร์หรือเปล่าก็คงไม่ครับ เรามีทั้งเลเซอร์ต่างๆที่เป็นประโยชน์มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลผิวการทำให้หน้าใสชุ่มชื้นขึ้นรวมถึง Biostimulator ที่เป็นกลุ่มกระตุ้นคอลลาเจนต่างๆทำให้หน้ามันยกกระชับขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องไป ดึงหน้าผ่าตัดหรืออะไรอย่างนี้เลย
อ่าเรียกได้ว่าทุกเทรนด์ความงามนะคะ Doctor Mek Clinic ของเรานำมาอัปเดตอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะที่นำเข้ามาเนาะได้ไหม
ใช่
ค่ะยินดีค่ะ
อ่ะสุดท้ายเราอยากให้หมอเมฆกับ
อ่ะหมอฝากเลยค่ะเชิญชวน
ฝากอ่ะ การกลับมาของเรายิ่งใหญ่กว่าเดิม
ก็ ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าผมกลับมาแล้วผมเชื่อว่าทุกๆคนหลายคนที่รอการกลับมาของผม comeback กลับมาที่นี่เหมือนเดิมนะครับรวมถึงว่าผมยังคงเป็นเหมือนเดิมรวมถึงผมมีอะไรที่ใหม่ๆเพื่อพัฒนาตัวเองพัฒนารูปแบบการดูแลรักษาคนไข้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ผมขอฝาก Doctor Mek Clinic ของผมไว้กับพี่ๆทุกคนรวมถึงคนไข้ทุกๆคนด้วย
อ่า
เราสัญญาว่าเราจะทำให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดให้สมกับทุกความไว้วางใจของคนไข้สมกับสโลแกนของเรานะคะ Rewarding Your Life at Doctor Mek Clinic ค่ะ